สวัสดีค่ะ พามาดูห้องเช่าขายที่ Four Wing Residence ตรงศรีนครินทร์นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็จะมีร้านแต่งหน้านะคะ แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นมีร้านอาหารนะคะก็เข้ามาทางด้านในอาคารนะคะ ก็จะเห็นประชาสัมพันธ์นะคะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นโซน B ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นโซน A นะคะ จะพามาดูห้องชั้น 7 นะคะ เป็นโซน B สำหรับไว้เช่ากับขายนะคะ เราจะพบห้องครัวนะคะ แล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะ ขนาด 133 ตารางเมตร 3 ห้องนอน แล้วก็ 3 ห้องน้ำ โต๊ะอาหาร แล้วก็ที่วางรองเท้าที่ใส่ของ มาถึงห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่ก็จะเป็นมีเตียงนอน มีตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ แล้วก็จะมีทางด้านของทีวีนะคะ แล้วก็โต๊ะ มีมุมไว้สำหรับทำงานด้วยนะคะ ห้องนอนเล็กนะคะ ก็จะมีโต๊ะ มีตู้เสื้อผ้า มีเตียงนอนนะคะ ห้องน้ำห้องรับแขกนะคะ แล้วก็มาถึงห้องนอนห้องที่2นะคะ จะมีเตียงนะคะ มีทีวีค่ะ ดูห้องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลงไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกของคอนโดกันนะคะ เราจะไปที่ชั้น 6 นะคะ ชั้น 6 ก็เราก็จะพบกับสระว่ายน้ำนะคะ จะมีสำหรับเด็ก แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่นะคะ สนามเด็กเล่น ห้องแบดมินตัน ห้องสควอช ห้องออกกำลังกายนะคะ ก็จะมี2ชั้นนะคะ ชั้นล่าง แล้วก็ชั้นบนนะคะค่ะ จะมีเครื่องอบผ้า เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ แล้วก็เป็นตู้น้ำหยอดเหรียญด้วยนะคะ ไว้บริการค่ะ ใกล้กับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติไบรตันนะคะ แล้วก็สแตมฟอร์ดนะคะ สามารถที่จะเดินทางได้สะดวกสบายนะคะ เพราะอยู่ใกล้กับ BTS สถานีกรีฑานะคะ แล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปสุวรรณภูมิเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกอีกอันนึงนะคะ ก็คือการเดินทางไปตะวันออกได้รวดเร็วมากเลยค่ะ ท่านใดสนใจหาห้องติดต่อมาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ